สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นความยากลำบากของประชาชนในชนบท จึงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมอาชีพ เพื่อสร้างรายได้และความมั่นคงในชีวิต โดยเฉพาะการทอผ้าไหม ซึ่งเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวไทย พระองค์ทรงริเริ่ม มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาฝีมือและสร้างรายได้แก่ราษฎร จากเส้นไหมที่ถักทอด้วยความวิริยะ กลายเป็นผืนผ้าอันงดงามเปี่ยมด้วยคุณค่าแห่งศิลปะและจิตวิญญาณไทย จากช่างทอในชนบทสู่เวทีระดับโลก ผ้าไหมไทยกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความงดงาม และเป็นอัตลักษณ์ที่คนทั่วโลกต่างชื่นชม ล้วนเกิดจากพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของแม่ของแผ่นดิน จังหวัดร้อยเอ็ดมีกลุ่มทอผ้าจำนวน สามร้อยสิบสอง กลุ่มจาก ยี่สิบ อำเภอ ซึ่งกลุ่มทอผ้าบ้านตาหยวก ตำบลหุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบนวัตกรรมการทอผ้าไทย ชาวบ้านในพื้นที่มีความเชี่ยวชาญในการทอผ้าไหมมัดหมี่เป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาการทอผ้าให้กับลูกหลานจากรุ่นสู่รุ่น และได้รับการส่งเสริมภายใต้โครงการศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์ มีการเข้าร่วมการประกวดผ้าทอของแต่ละจังหวัด และมีบุคคลที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรางวัลประกวดผ้าทอของแต่ละจังหวัด ตามโครงการศูนย์ศิลปาชีพ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สี่สิบเจ็ด รางวัล ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวความภาคภูมิใจของชาวบ้านตาหยวก อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด กับการสืบสานงานหัตถศิลป์อันล้ำค่า ผ้าไหม ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ปีสามห้าแม่ส่ง ผ้าหางกระรอก แม่ได้ที่สองปีแล้วก็ได้ที่สี่เป็นผ้าลายลูกแก้ว แล้วก็ ปีพอปีสามสามแปดถ้าแม่จำไม่ผิดเนาะ ก็จะได้ รางวัลที่สองผ้าไหมมัดหมี่ข้อ ค่ะทีนี้ก็ ท่านก็จะพระราชทานรางวัล รู้สึก ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพันปีหลวงนะคะ แล้วก็ท่านก็สั่งมาว่า ให้พยายามอนุรักษ์ของเก่าลายเก่า แล้วก็ประยุกต์ภาคภูมิใจมากๆค่ะ เกิดแรงบันดาลใจกลับมาก็มาบอกพี่ๆน้องๆในชุมชนว่ามีการประกวดผ้าไหมก็คือให้ทอผ้าสวยๆ แล้วก็ลองไปประกวดดู ต่อมาก็มีหน่วยงานจากกรมหม่อนไหมจากพัฒนาชุมชน เขาก็มาช่วยส่งเสริม แนะนำให้เราย้อมออกลาย แล้วก็พัฒนาจากนั้นมาก็ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ปีสามห้าจนถึงปัจจุบัน
การได้รับพระราชทานรางวัลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รางวัลแห่งความสำเร็จส่วนตัว แต่เป็นเครื่องยืนยันถึงความอุตสาหะ ความละเอียดอ่อนและภูมิปัญญาของช่างทอผ้าชาวร้อยเอ็ด ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสร้างสรรค์ผลงานอันวิจิตรตระการตา แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี แต่ความทรงจำและคำมั่นสัญญาในการสืบสานงานของพระองค์ท่านยังคงอยู่ ปัจจุบันชาวบ้านตาหยวก ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด หลายสิบครัวเรือน ยังคงยึดอาชีพทอผ้าไหมภายใต้โครงการศูนย์ศิลปาชีพ รางวัลพระราชทานในวันนั้น จึงไม่ใช่เพียงจุดเริ่มต้นของอาชีพ แต่เป็นแรงบันดาลใจที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของช่างทอผ้าทุกคน ให้ผลิตผลงานต่อยอดอาชีพ สร้างรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยความภาคภูมิใจในฝีมือและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านตลอดไป